ไปแล้ว สลับลู่แล้วครับสลับรางแล้ว <coughs> มาครับสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่เคารพรักครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับวันนี้เราก็มาอยู่สนามแข่งรถ ไถ เดินตามครับผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ มาแล้วออกมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โค้งโค้ง ไปแล้ว แข่งสลับลู่นะครับไปถึงนู้นเขาก็จะสลับ เนี่ยสลับแล้วไปแล้วครับเสียงกันละลั่น โห โหนำขาดโอ้โหยกล้อ ปอด นำแล้วนำแล้ว ตาม โอ้โหทีมห่างเลยครับ โอ้สบายสบายแล้วขาดลอย โอ้
อัตราเร่งลงแล้วก็เข้าเส้นชัยแบบสบายสบาย พี่ เอากระถางมันนะเอาเพราะว่ามันยังมีอีกหลายคู่นะคู่สำคัญเที่ยวสำคัญพี่เอาไอ้กระถาง มาไว้ทางไหนเรา
ชนะไปแล้ว ใช่ไหมครับเข้าเส้นชัยไป ออกแล้วครับมาแล้ว มาลุ้นตรงโค้งนี่แหละพี่น้องเขาแข่งเป็นวงกลมนะครับ มาแล้ว
ตอนนี้
มาแล้วพี่น้อง เฮ้ย สลับล่องแล้วสลับ ปึ๊บสลับแล้ว โอ้โหตรงเข้าโค้งนี่อันตรายมากเลยนะ โอ้ไล่บีแล้วบีแล้วบีแล้ว บีแล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยสูสี สูสี สลับแล้วสลับครับสลับเขาสลับกันนะ สลับล่องครับ โอ้ โห โอ้โหสูสี สูสี เฮ้ย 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 เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียวเองครับโอ้โห คนหัวลุกเลยครับ สุดจัดเลยอ่ะ มาดูตอนสตาร์ทครับต้องมีเครื่องเบนซินนะครับทุกคน อ้าว <laughs> มาแล้วครับ นี่เขาสลับลูกตรงนี้แหละสลับเลนครับ ฮึบ ฮึบมาแล้ว โอ้ช่างตานำครับช่างตาบางระกำนำครับผม โอ้
ตลอดแล้วต่อไปได้เรื่องตั้งใจยังนำอยู่ติดตามได้เรื่องหมู่เก้าไว้เล่นหมู่เก้าอัดเด็กที่นี่ก็ได้แต่ตั้งตาไม่สนใจครับทำแบบสบายสบายว่าแล้วตั้งตาอัดเด็กที่เรื่องหมู่เก้า
โอ้ลอยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าแล้วว่ายังไงครับเรื่องหมู่เก้าจะอัดทันหรือไม่ทันเดี๋ยวเมื่อเข้าโค้งโค้งเรื่องนี้ครับ
เฮ้ย
รู้
เอา เฮ้ยเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ
การแข็งไปนะ
ไปได้ไหม ได้ไหม กองเชียร์ไปแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ย โอ้โห ดูกองเชียร์ เกือบไปแล้ว
ล่องลู่น้ำน้ำเงิน
เมื่อกี้น่าจะเกิดสายพานลื่นครับเมื่อกี้ครับ
เป็นฝ่ายชนะ
แม่สายพานลื่นอยู่ตรงนี้พอดีเลยโอ้โหยังเข้าที่หนึ่งได้ครับ
คู่ต่อไปครับบางบานครับบายตั้งสาครับ13คู่แดง
มาแล้วครับ
ตั้งตุ้ม และหยางสุดบุรี ไม่ธรรมดา ไอ้สองคนนี้ใครเว้ย
โอ้เข้าไปแล้ว
บางบาน บางบานครับ
โอ้มาอีกแล้ว
เอาละเว้ย
เมื่อกี้คันเร่งหลุดมือโอ้โห โหมันเลยครับทุกคน สลับลู่แล้วครับสลับรางแล้ว แข่งสลับลูก เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่เห็นวะ
เลี้ยวโค้งคืน เอาคืนกลับไม่ทัน
เหรอ
เออ
โห
ชนเลย
ผมน่าจะส่องกล้องไปเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ชนแนวเลยป้ายมันบังพอดีด้วยมุมเราอ่ะ
เออ
รถมันวิ่งไม่หยุดครับ
จะเห็นมันตะแคงอยู่แล้ว
ข้ามล็อกคันเร่ง
หลุดเลนไปแล้วพี่น้อง
แต่ขอบคุณจากสิ่งที่ยัง
ก็ถ้าพลิกกลับก็คว่ำ
ให้
เหรอ
ถ้าไม่เลยไม่นี่คว่ำเลย
โอกาสลูกหลานได้แข่งต่อเนาะกลัวไปอ่ะมันจะสะบัดมันเสียบ ตาคนขับมันก็เหมือนเหล็กร่วงจากรถมาใส่รถเก๋งนะพี่น้อง
หลุดลู่ครับ
ใจหายวับ
ช่วงจังหวะโค้งนี้บอกเลยค่อนข้างจะอันตรายนะครับทุกคน
ตุ้นนะครับ
ฮะ
แหกตุ้น
แกที่ทะลึ่งจะพูดดีๆแกทะลึ่ง
เอาคืนไม่ทันครับ
ตก
สามกำนันเนี่ยบอกพระกันอยู่ พระก็โดดก่อนเลย
ขอบคุณหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ปู่ย่าตายายศาลปู่ศาลตาศาลตาศาลยาย
เอาคืนไม่ทันครับ
พี่น้องอันนี้ที่เราทำ
ช่วงจังหวะโค้งนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะอันตรายนะครับทุกคน
จะไม่หรอก ยังไม่ได้ลึกมากนะอันนี้ยังลอดตะแกรงอยู่นะ
อ้าวดาวชุมพรเจอ
ไอ้หนูเดี๋ยวแป๊บพี่แววไอ้หนูเพิ่มเสียงให้ผมหน่อย
ประกาศชื่อคู่ต่อไปเลยครับ
แป๊บนึงอย่าใช้นักหนาเนี่ยไอ้ห่าจะเพิ่มเสียงมึงค่อยๆเพิ่มเสียงให้พี่นะมึงอย่าตบลงกูรู้นะเนี่ยมึงโอเค มึงรู้นะประวัติกูก็อาจารย์เล็กเนี่ยภาพ ไฟไหม้ตู้ที่บางระกำนะเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เนี่ย มึงไหนไหนไหนมึงก็มาแทนพี่เอกท่าโพแล้วมึงปรับขึ้นเยอะๆหน่อย เอาขึ้นคุยกับอาจารย์เล็กเฮ้ย คุยกับผู้ใหญ่ เอ้าคู่นี้เป็นไงนะแวว
คู่นี้
คู่ที่
12
12คู่หนึ่งโหล
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
8เจอกับช่างลุน 07
มาครับมาแล้วมาแล้ว
ไม่ทันแน่นอนครับตอนนี้คุณคนขับนี่ก็มีปัญหาว่าแล้วเสียหนึ่งพาวเวอร์ตัวก็อัดคนไปที่ขับมาแบบ
โค้งนี่แหละอาถรรพ์พี่น้อง สวัสดีนะครับ อยู่กับผมเอกำซิงครับยกรอครับ
ไป
เอาละครับแม่ก็เห็นใจเนาะกับเที่ยวมันเอาไม่อยู่จริงๆนะ
โอ้สลับลูกอ่ะ
เสียหนึ่งก็จะบอกว่าโอ้โห
คันนี้คาร์ดไม่ค่อยดีครับ
ครับผมแต่ก็เหตุขัดข้องแต่ว่าพอจะไปได้ก็แข่งกันให้มันจบนะแข่งกันให้มันจบแต่ว่า
โอ้
ไอ้เรื่องชัยชนะเนี่ยก็คงจะยากหน่อยแล้วครับสุดซอยเมื่อตั้งแต่การเข้าจุดสตาร์ทมีปัญหามาตลอดแต่แสดงว่าเสียหนึ่งใส่หมวกสีฟ้าก็คงจะนำมาแบบม้วนเดียวจบตั้งแต่จุดสตาร์ทยันถึงรอบสุดท้าย
ออกมาแล้ว โอ้
และก็จะเข้าโค้งนี้เป็นโค้งสุดท้ายมุ่งหน้าเข้าสู่ทางตรงด้านไทยด้านมันเข้าสู่ทางตรงเสียหนึ่ง
โห โอ้โห โอ้ โหยกล้อโอ้โห
พาวเวอร์30เสียหนึ่งพาวเวอร์30ไม่มีปัญหาครับพี่น้อง กำลังนำรถเข้าสู่จุดเส้นชัย
โอ้โห
จบผ่านไปครับหมายเลข
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
หรือว่าเที่ยวที่19จบที่หมายเลข30เสียหนึ่งพาวเวอร์
โอ้โหใช่ปะ
เป็นผู้ชนะ เรามาดูเที่ยวที่16ที่โยกเอาไว้เป็นคู่สุดท้ายเชิญครับเชิญค้รับ
โอ
มึงเจอไอ้ตีหนูทองขาว
เอาครับไปจุดสตาร์ทครับ
ใครและใครเนี่ย วัยรุ่นหมื่นเก้าแกสุดซอยกันเอาไม่ใหญ่เอา ต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีไม่มีใครยอมใครให้ออกข้าออกเอาแล้วเว้ยแต่ตอนนี้ออกมาด้วยกันทู่หลุดกันมาได้จากใครจะเข้าเลยหน้าจอไปก่อนบีว่าไงบีว่าไงบีนำหน้าเอาตอนนี้มาดูไอ้หนุ่มหน้าพ้นสุดซอยเอาแล้วว่าทีมงานหมู่ที่11เอาแล้วเว้ยงานนี้หมู่ที่11ได้เสียบได้เสียบได้เสียบได้แสงแสงได้หรือไม่ได้
ไปแล้ว
ตอนนี้สุดซอยนั้นตกเป็นรองแล้วเพราะว่าวัยรุ่นหมู่เก้าถึงจุดสลับลูกก่อนแล้วสลับลูกแล้ววัยรุ่นหมู่เก้าสลับไปอยู่ลูกนอกสลับไปอยู่ลูกนอกแต่ว่าดูสุดซอยจะฉวยโอกาสแซงได้หรือไม่ถ้ามองตามสายตาตอนนี้โค้งนี้เขาน่าจะแซงได้
ใครจะไม่ทันจะแซงใครจะแซงใครดูด้วยสายตาวัยรุ่นหมู่เก้ายังนำอยู่เล็กน้อยติดตามด้วยสุดซอยการช่าง2
โอ้
ปีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปีว่าแล้วว่ายังไงสุดซอยการช่างยังนำอยู่ยังนำอยู่ว่าไงวัยรุ่นหมู่เก้าจะทันหรือไม่ทันเข้าโค้งสุดท้ายที่จะสลับลูกอีกแล้วครับท่านพี่น้อง
มันจัดเลยอะ
แล้วตอนนี้วัยรุ่นสุดซอยยังนำอยู่ทิ้งห่างระยะประมาณ500 เมตร500 เมตรวัยรุ่นสุดซอยยังนำอยู่เข้ามาในโค้งสุดท้ายครับพี่น้อง วัยรุ่นหมู่เก้าจะทำยังไง เอาเลยวัยรุ่นหมู่เก้าเปิดสีอย่างนี้อาจารย์น่าเป็นห่วงครับพี่น้องสุดซอยการช่างสุดซอยการ สุดซอยการช่างหนีเข้า
เฮ้ย
น้ำเงินครับ
โอ้โหผลกรรมการผู้รังเกียจผู้อะไรนะ
รอยการช่างเป็นฝ่ายชนะไป
ผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้าไอ้กาแฟเมียกูนะไม่กินละลิ้นเสียว่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ผู้รังเกียจพูดไปได้อะ
ผลการตัดสินก็สุด
ผู้มีเกียรติแต่ว่า